สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเบลลูกอีสานครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นฝนตกจักหน่อยนะครับเนาะมื้อเช้าบ่าวเบลก็พยายามบังลั่นก็พยายามเงียบนะครับเนาะ ครับบ่ได้ไปถ่ายตอนพยายามเด้อครับฝนมันตกครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาสรุปตอน เฮาได้นะครับเฮาเก็บมาที่ตั้งครับเดี๋ยวเฮาสิมาสรุปผลงานว่าเฮาสิได้ ปลาไหลจักโตกบจักโตนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปยามนำกันเลยเด้อครับ ครับเมื่อวานเราก็ไปใส่บังลั่นนะครับครับบังลั่นก็เข้ามาสามบังครับครับไอ้ใส่เงียบ นี่ครับฝนมันตกพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ที่บ่ได้ถ่าย ตอนไปเก็บปูครับ เอาแต่ตอนยามนะครับใส่เงียบสิบหลังครับ กบถือว่าฝนตกก็เข้าดีอยู่ครับเนาะบ่เข้าอยู่ บ่เข้าอยู่สามหลังครับ เข้าอยู่เจ็ดหลังเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานเลยเด้อครับ ครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสรุปผลงาน กบกันครับเนาะต้องไปเบิ่งปลาไหลครับ กบก็เข้าง่ายครับ เจ็ดหลังครับทั้งเบิดกบเขาดีครับ ฝนตกตกเนาะ แต่ปลาไหลบ่ค่อยคือปานใดครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังแรกครับสองตัวครับตัวงามๆครับ ฝนตกแต่เมื่อวานพ่อพี่น้องบ่ทันเซาอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายตอนไปยามครับตอนไปใส่ครับ นี่นะครับเนาะกบครับ จุดงามๆครับ ตัวแรก นะครับ ตัวที่สอง อันนี้เขาสอง อย่างนี้ครับมัน ตัวงามครับตัวตัวใหญ่ครับ กบก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องแต่ว่าไปหาก็พอได้กินอยู่ครับ อืม หาออกมา เดี๋ยวห้องที่ละ สี่แล้วครับ สี่ตัวแล้ว อืม สี่กระจองน้อย สองตัว น้องพอปนครับ ไปไป ยังมีสองตัวครับ เอาตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวน้อย หลังที่สองครับ <laughs> กบน้อย น้อยก็จะได้ปล่อยแล้วครับ ซุ่มจะไปปล่อยคืนครับ สาวเดี๋ยวก็เก็บใส่กระสอบมาเลยบ่ให้เทครับล้างที่มีเอา กินตอนตัวมันไง ตัวนึงครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเนาะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ สุดท้ายครับ ตัวนึงครับ ตัวก็ได้กันเลย กินปลาเต็มท้องเลยครับ <laughs> เบิดแล้วครับ ผลงานเงียบเขา เป็นผลงานของเงียบด้วยครับตอนนี้ครับ ได้กบมาหลายเติบครับประมาณโลโลละครับ ทั้งตัวนี้ตัวนั้นผสมกันครับ เดี๋ยว เบิ่งผลงานปลาไหลครับ อะไรลังแรกครับสามบัง อันนี้เป็นไง งามๆครับ แรกครับ แล้วก็ปลาตัวนี้ ตัวที่สองครับ อันนี้ขอสองตัวครับ ไอ้ตัวหนึ่ง ตัวสำคัญดีครับอะไร เบิ่งงาแตกๆเลยครับเขาดีดีบางบ่พลาดเทื่อ ห่างๆบังหมัน เขาก็ตายครับ อืม ตัวนี้ครับแต่ว่ามันตายครับ ครับนี่เป็น ผลงานปลาไหลเสานี้ครับ ได้มาสามตัว กับ ผลงานของเงียบ ไปกบมาครับหาสองอย่างเลย ทั้งกบทั้งปลาครับเนาะ ฝนก็ตกบ่ได้ถ่ายตอนที่พ่อแม่พี่น้อง ตอนยามให้ได้เบิ่งเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบลอีสานเด้อครับ บ่าวเบลก็สินำเสนอคลิปหากินจั่งซี้ครับไปเรื่อยๆครับเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวเบลอีสานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ